สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเมื่อวานนะครับรอบรองชนะเลิศตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าใครจะชิงกับใครอิตาลีเนี่ยจะเจอกับทางตุรกีในรอบชิงนะครับอันดับสามก็จะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็บราซิลที่จะเจอกันแต่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจบรรยากาศรอบสนามครับคิมยอนยองพบกับทางนุศราต้อมคำซึ่งจริงๆแล้วเขาคืนดีกันก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะดูไม่ไม่เปิดเผยมากนักสักเท่าไหร่มีแบบว่าแวบๆแวมๆบ้างอะไรบ้างก็อาจจะด้วยอะไรยังก็คืออาจจะยังมีแบบ ไม่ไม่อะไรกันมากหรือยังรู้สึกอาจจะขัดขัดเขินอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้ถือว่าเป็นการเปิดเผยให้เห็นต่อแฟนวอลเลย์บอลเลยนะครับในสนามแข่งขันเพราะว่าทางนุศราเนี่ยเขาก็มาชมก็ระดับตัวตำนานของวอลเลย์บอลต้องมาชมอยู่แล้วนะครับเขาก็คงเชิญมาแล้วก็นุศราเนี่ยก็มีเพื่อนที่รู้จักทั้งในตุรกีอ่าแล้วก็ทั้งในในก็คือในบราซิลก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็เลยบรรยากาศเนี่ยแน่นอนนะครับเหมือนมาเชียร์เพื่อนด้วยแล้วก็ถูกรับเชิญมาด้วยจะมีตัวตำนานอย่างมิริยาลุยส์ซึ่งเดินทางมาก่อนหน้านี้เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่กระโดดได้สามร้อยสามสิบเก้าถ้าใครไปย้อนดูนี่โอ้โหเธอกระโดดเหมือนจิงโจ้ติดสปริงเลยนะครับถ้าจะแพ้ก็แพ้คนเดียวคืออีโกนูเท่านั้นเองแต่ว่าความสูงของหลุยส์เนี่ยแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างว้าวหมายความว่า vertical jump ของเธอสูงมากๆเลยทีเดียวเราก็จะมีหลายๆคนที่มานะครับไม่ว่าจะเป็นนุศราต้อมคำคิมยอนยองแล้วก็จอร์แดนลาสันแล้วก็อาจจะมีอีกหลายคนที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับแต่ว่าภาพรอบสนามเนี่ยมันดีมากๆแฟนวอลเลย์บอลก็มีถ่ายไว้แน่นอนนะครับว่าก็เป็นการ บอกก็คือเป็นการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าคืนดีกันแล้วแต่อย่างที่บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีคุยคุยกันบ้างตั้งแต่ที่ทางคิมได้โทรไปหานุศราขอคำแนะนำว่าจะเอาใครมาแทนมาลาเดโนวิชดีซึ่งตอนนั้นทางนุศราก็แนะนำทางวิลโลจอห์นสันแล้วก็โอลิมปิกโอลิมปิกเนี่ยเขาก็ไปทำกิจกรรมนะครับไปทำอะไรต่างๆนานาซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันอาจจะดูขัดเขินยังไม่เป็นทางการแต่อันนี้ถือว่าก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เขาคืนดีกันแล้วมิตรภาพเนี่ยยังไงซักก็ยืนยงนะครับเพราะว่าคนก็เคยคุยเคยสนิทกันเป็นเพื่อนกันไทยเกาหลีใต้นักวอลเลย์บอลในรุ่นก่อนนะครับก็ก็ก็รักกันดีอาจจะมีแบบว่า เคืองเคืองกันบ้างด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ก็ไป ใช้แกะเชื่อมโยงกันเองแล้วกันว่าเกิดจากอะไรแต่ตอนนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าการที่นักกีฬารุ่นพี่คืนดีกันนะนักกีฬารุ่นน้องซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกเพราะว่ารุ่นน้องไทยกับเกาหลีใต้เขาก็รักกันดีแต่ว่ารุ่นพี่รักกันรุ่นน้องก็คงจะชื่นมื่นแล้วก็คงจะเพิ่มความสนิทสนมของนักกีฬาในเจนสองของอ่าของไทยกับทางเกาหลีใต้รุ่นใหม่ได้มากขึ้นด้วย คิมก็แบบสบายๆนะครับนั่งติดนุศราเลย <laughs> แล้วก็มีพรพันธ์อยู่ใกล้ๆมีจอร์แดนลาสันนะครับคิมแล้วก็นุศรา ฝึกว่ายมาอย่างดีนะครับว่ายเก่งเพราะว่าคุ้นเคยกับนักกีฬาไทย ไม่แน่ใจว่าว่ายใครครับอาจจะเป็นรัศมีแขเพราะว่ารัศมีก็จะมีเสียงรัศมีแขแทรกมาด้วยแล้วก็คิมเนี่ยก็ว่าย ก็คุยกันครับเคยเคยเจอกันมาอะไรประมาณนี้ในสนามก็ เป็นคู่แข่งกันแต่ว่านอกสนามเขาก็รักกันอย่างจอร์แดนลาร์สันก็ทีมชาติสหรัฐแน่นอนว่าสหรัฐเนี่ยก็ชอบที่จะเล่นกับไทยเป็นพิเศษอยู่แล้ว เรียกว่านั่งคุยกันไปเลยครับมีคนถ่ายจากด้านหลัง ซึ่งเชื่อว่าวันนี้ในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ชิงที่สามเนี่ยทั้งสองคนแล้วก็ตัวตำนานคนอื่นๆของวงการวอลเลย์บอลคงจะมานะครับโอ้โหต้องบอกว่าสนามคนเยอะคนแน่นมากๆเลยทีเดียวสำหรับการแข่งขันเมื่อวานนะครับแต่ว่า ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะก็คืออาจจะมีกองเชียร์เยอะแต่กองเชียร์ก็ไม่ได้เชียร์แค่ทีมใดทีมหนึ่งนะครับเชียร์ทั้งสองทีมแต่อาจจะมีแบบเอียงๆบ้าง <laughs> อย่างตุรกีตุรกีกับญี่ปุ่นนี่ถือว่าคนเชียร์พอๆกันผมก็ไม่ได้ยินเสียงในสนามนะครับเพราะว่าเวลาเชียร์เนี่ยเวลาดูทีวีเนี่ยเขาจะปิดเสียงในสนามทำให้ได้ยินไม่ค่อยชัดเจนต้องคนที่อยู่ในสนามซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเชียร์ใครไหนมากกว่ากัน แต่ดูแล้วอาจจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้ <laughs> ส่วนทางบราซิลกับตุรกีแน่นอนนะครับว่าเขาก็เชียร์ทั้งคู่แต่ดูแล้วน่าจะหนักไปทางบราซิลซะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าหรืออาจจะถึงแปดสิบก็ได้แต่ว่าทางอิตาลีก็สามารถเอาชนะบราซิลได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ